อ๋อทาสีกันน้ำใช่ไหม
Yeah.
อ๋อโอเค
Yeah.
แต่คุณเห็นใช่ไหม
Yeah.
คุณไปดูเขาทาตรงนี้แล้วเนี่ย
Yeah, เขาต้องทับเพราะว่า
อ๋อ
อันที่ผมใส่มันพัง
อ๋อมันพังแสดงว่าอันนี้เป็นอันใหม่ใช่ไหม
Yeah.
อันนี้เขาจะเอาออกหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
อันนี้เขาจะเอาออกหรือเปล่า
โลก็
อันนี้เป็นเวลาเที่ยงจ้ะช่างมีความคืบหน้าเยอะอันนี้คือสิเป็นประมาณนี้จ้ะหน้าต่างประตูเลื่อนพื้นยังม่อนได้แล้วจ้ะนี่หน้าต่างอันนี้เขาก็สิพังออกตอนนี้เขาพักเที่ยงกินข้าว Hello. <laughs> I make video. <laughs> อันนี้เป็น window จ้ะ window ขอบอันนี้ทำใหม่แล้วก็อันนี้ทำใหม่เฮ็ดใหม่จ้ะหลังจากนั้นเขาก็จะพังอันนั้นออกพังอันนั้นออกจ้ะแต่ว่ายังบ่ได้แล้วจ้ะเลย <laughs> ช่างกินข้าวจ้ะอากาศดีจ้ะมื้อนี้อันนี้หน้าต่างจ้ะหน้าต่างเขาสิมาเฮ็ดหม่องนี้ให้หน้าต่างเขาสิได้มาใส่หน้าต่างให้หลังจากนั้นเขาเจาะมาจ้ะเจ เจาะหน้าต่างอันนี้ให้เคลียร์ของเก็บของเคลียร์ของประมาณนี้ค่ะ
Go. All right.
ปิด คืนเดี๋ยวเขาจะมาเฮ็ดใหม่จ้ะเขาจะปิดไว้
And the same on that other joint?
ร้อนมากระวังตะปูนะ
Yeah.
อรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้า อันมื้อนี้น้องสิมานั่งคุยซื่อๆมื้อนี้วันเสาร์น้องก็บ่ได้เฮ็ดคลิปอยู่ประมาณ1อาทิตย์เป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าช่างเพิ่นมา ตั้งแต่วันอังคาร ถึงวันพฤหัสตั้งแต่ว่าน้องมีประชุมกับครูของโทมัส แล้วก็มีประชุม กับ architect แล้วก็มีประชุมกับคนของครัวเพิ่นเฮ็ดบ้านเพิ่นมาเร็วเนาะเดวิดเนาะมาเร็วจ้ะเพิ่นสิเริ่มงานเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลมอเตอร์เวย์คันเฮามาสายรถมันสิติดจ้ะเพิ่นอยู่ข้างนอกๆพู้นล่ะ มันที่นี่ก็มีประชุมอยู่สามประชุมแล้วก็เสร็จแล้วเมื่อวานนี่ เพิ่นก็มาตรวจสอบเกี่ยวกับห้องครัว ห้องครัวน้องอาจจะบ่ทันได้เห็นง่ายจ้ะอาจจะเป็นสุดท้ายเลยสุดท้ายเมื่อบ้านใกล้สิเสร็จ 90% เฮาคงสิได้ห้องครัวใหม่ น้องก็ตกใจคือกันเพราะว่า architect เพิ่นมาเมื่อวานน้องก็เลยถามเพิ่นว่าห้องครัวสิได้ยามใดเพิ่นบอกว่าสิบ่ได้ง่ายบ้านสิแล้วทาสีแล้ว ขัดพื้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วห้องครัวค่อยสิมาตั้ง น้องก็เลยสงสัยว่าเอ้ามันเป็นหยังคือสิช้าแต่เพิ่นบอกว่า ห้องครัวมันเป็นสิ่งที่สวยใช่ไหมอ้วนเป็นสิ่งที่สวยเป็นสิ่งที่แพง <laughs> เขาก็เลยแบบว่าบ่อยากให้มันถูกสีบ่อยากให้มันถูกฝุ่นจ้ามันเป็นสิ่งที่
ฝุ่น อุบัติเหตุอ้อตกอะไรตกทุกวัน
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุสร้างสิเฮ็ดอันนี้ถูกอันนั้นถูกมันเป็นไปบ่ได้เมื่อบ้านเสร็จทุกอย่างปุ๊บหลังจากนั้นเขาจะมาตั้งให้เฮาเลยตอนนี้เฮาก็คุยกับเขาแล้วตั้งแต่ว่าน้องต้องไปเบิ่ง อะไรนะข้างในของ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ห้องครัวข้างในมันเฮาต้องไปเลือกอีกนิดหน่อยเดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่ง แล้วก็น้องก็เปลี่ยนหินอ่อนแล้วแต่ว่าน้องตกลงแล้วนะว่าน้องเอาสีไหนทั้งหมดที่น้องเอามาโชว์ให้น้องบ่เอา <laughs> บ่เอาจักสีแต่ว่าน้องบ่อยากเอามาให้พี่ๆเบิ่งรอดูของจริงแล้วก็เซอร์ไพรส์ดีกว่าว่าน้องเอาสีไหนแต่ว่า เลือกนานจะเลือกโดนเพราะว่าแพงกับแพงเกินเนาะเดวิดเนาะราคาแพงมาก double เลยจาก 14,000 มันก็ขึ้นขึ้นขึ้นอันสวยๆนะเป็นหินแบบว่า เป็นหินคล้ายๆหยกใช่ไหมสีเขียว
ผมมีทารถจะดังได้มาวิดีโอ
เออนั่นแหละว่าอันของน้องน้องสิบ่อยากให้โชว์เพราะว่ามาดูพร้อมกันว่าน้องเอาสีไหนแต่ว่าอันที่เลือกทั้งหมด ตรงนั้นน่ะน้องเปลี่ยนใจหมดคือบ่เอาจ้ะราคามันกะ ถือว่า กลางๆก็ถือว่าไม่แพงสูงมากจนเกินไป แล้วก็น้องไปเห็นอีกอันนึงมันสิเป็นสีเขียวมรกตเป็นหยกเลยจ้ะแต่ว่าเฮาซื้อบ่ได้เพราะว่ามันแพงมากแพงจริงๆแต่ว่าน้องก็เอาหินที่มันแบบว่า match กันกับ induction match กันกับบ้าน match กันกับอะไรเพิ่งเห็นจ้ะคิดว่ามันมาใหม่เนาะ
Not sure.
มีอะไร น้องคิดว่ามันมาใหม่แต่ว่า นั่นแหละเดี๋ยวน้องไปเดี๋ยวอันอีหยังก็เดี๋ยวน้องเสียให้เบิงมื้อนี้น้องก็เอาคลิปสั้นๆมาให้เบิงเพราะว่าอาทิตย์ที่ไปแล้วน้องยุ่งจ้ะเราก็สร้างเพิ่นมาแล้วน้องก็เที่ยวเก็บของเห็นบ่ น้องก็เก็บของมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ เอาเนี้ยคลุม หลังจากนั้นเพิ่นเฮ็ดอันนี้ออกอันนี้จ้ะนี่นี่ นี่เพิ่นมาตีขอบ หลังจากนั้นข้างนอกเพิ่นเตรียมเบิดแล้วจ้ะทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เสร็จอันนี้ก็เสร็จแล้วนี่ นี่อันนี้เสร็จแล้วเพิ่นเฮ็ดก่อน
เขาใส่กระดาษ
อ๋อเขาใส่กระดาษใช่ไหม
กระดาษ กระดาษมันกระดาษก่อนต้อง ไม่ให้ถ้าน้ำเข้ามันจะไม่เฮ็ดมันจะไม่ทุบไม้มันจะ
น้ำเข้า
ทุบกระดาษ
อันนี้กันน้ำ
กันน้ำ
นี่กันน้ำจ้ะบ่ให้น้ำเข้า
ฉะนั้นอันนี้เป็นฟอยล์
อันนี้เป็นฟอยล์
อันนี้เขาตัดออก
นั่นแหละ น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปแบบว่าคลิปยาวๆและอีกอย่างหนึ่งสร้างเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังน้องย้านมันเข้าไปในโทรศัพท์ แล้วก็ เมื่อเพิ่นเบรกจังซี้นะน้องก็พยายามมาอัดให้พี่ๆเบิ่งแต่ว่าน้องบอกว่าน้องมีประชุมอยู่3ประชุมเราก็ไปเกี่ยวกับโทมัสพร้อมโทมัสต้องเริ่ม นั่งรถเมล์เทอม2หลังจากนั้นน้องก็ต้องไปกับโทมัสแล้วก็โทมัสก็
เรียน
ครูก็บอกว่าอยากให้โทมัสเรียนฮอดอายุ21ปีแต่ว่าน้องคิดว่ากับสามีบ่อยากให้โทมัสอยู่โดนขนาดนั้น จ้ะเพราะว่าโทมัสก็สิจบแล้วเด้ ปีหน้าโทมัสก็สิจบแล้วจ้ะเพราะว่า17ปีปีนี้ปีหน้าโทมัสก็ 18ปีแล้วจบมัธยมแล้วแต่ว่าจูเลียยังอีก2ปี บัดที่นี่น้องก็หวังว่าบ้านสิเสร็จภายในปีนี้ <laughs> แต่ว่าบ่แน่ใจน่าจะเสร็จภายในปีนี้เนาะ
อ๋อนี่แน่นอน
น่าจะเสร็จภายในปีนี้แล้วก็นั่นแหละจ้าน้องมาอัปเดตให้เบิ่งว่าน้องหายไปไสน้องก็คันบ่ยุ่งอีหลีน้องก็สิพยายามเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็ว่าเฮ็ดกับข้าวให้สร้างกินแต่ว่าเป็นไปบ่ได้จ้า <laughs> เป็นบ่ได้เนาะเพราะว่าพยายามแล้วแต่ว่าเป็นไปบ่ได้มีน้องเพิ่นถามบอกว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดแนวกินให้ช่างกินแหน่แต่ว่าเป็นไปไม่ได้จ้ะช่างที่นิวซีแลนด์กับช่างเมืองไทยบ่คือกันเนาะเอานั่นล่ะเดี๋ยวน้องขอตัวก่อนขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจมื้อนี้ฝนตกมื้ออื่นก็สิฝนสิตกน้องอาจจะบ่ได้ไปตลาดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายค่ะ
Hang on.
ฉันชอบอันนี้แต่ไม่ได้ใช่ไหม แพงเกิน
Yeah, I know.